นี่มันคือเกม GTA เวอร์ชั่นหนังชัดๆ รีวิวหลังดู Caught Stealing คนเดือดขวางทางโจรไปดูแบบไม่คาดหวังแต่ดันสนุกเฉย และเรื่องนี้พระเอกโคตรสวย ในหนังจะเล่าเรื่องราวของหนุ่มแฮงค์คนนี้ครับ เขามีเพื่อนข้างห้องชื่อว่าไอ้รัฐ แล้ววันหนึ่งเนี่ยไอ้ห่ารัฐเนี่ยมันก็ได้ฝากห้องกับแมวตัวนี้ไว้กับแฮงค์แต่ฝากได้ไม่ถึงวันก็มีนักเลงและพวกมาเฟียมาตามหารัฐถึงห้อง แต่พวกมันได้เจอแฮงค์แทนสุดท้ายแฮงค์ก็ซวยโดนพวกมันซ้อมจนตับแตกจริงๆแล้วมาเฟียพวกนี้มันมาตามหาเงิน 4 ล้านที่ไอ้รัฐเนี่ยมันไปเอาของเขามาและไอ้พระเอกแฮงค์คนนี้ก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยไอ้รัฐพาไปซวยต้องไปเจอกับเรื่องราวสุดวายป่วงธีมหนังเรื่องนี้มันอยู่ในปี 1998 ครับ ตอนดูอยู่เนี่ยคิดถึงตอนเล่นเกม GTA เลยฉากบ้านเมืองต่างๆเนี่ยมีมาเฟียมีการปล้นจะ kill ใครก็ได้เหมือนในเกมเลย ดูดูไปมันก็เดาเนื้อเรื่องไม่ถูกครับว่ามันจะพาเราไปเจอกับอะไรใครจะตุยบ้างมันมีความคลาสสิกมีความ dark อยู่ในตัวสนุกมาก ใครที่เคยดูหนังไทยเรื่องตลก 69 เนี่ยมันจะ feel ประมาณนั้นเลยจากเรื่องเล็กเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่สุดวายป่วงได้อะผมให้คะแนนความสนุกอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับกับ Caught Stealing คนเดือดขวางทางโจรฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ใครไปดูมาแล้วสนุกไหมให้กี่คะแนนก็มารีวิวกันได้นะ